เคยมีคนกล่าวว่าบางทีเล่าปี่อาจจะไม่ได้ขงเบ้งผู้เป็นอัจฉริยะมาร่วมงานหากว่าเขาไม่ได้รับการชี้ทางจากชายคนหนึ่งเขาคนนี้เป็นยอดกุนซือผู้มีชื่อเสียงโด่งดังคนหนึ่งและเป็นที่รู้จักกันดีในแฟนหนังสือสามก๊ก แต่บทบาทที่เขาปรากฏตัวออกมามันน้อยซะเหลือเกินทั้งที่เขาเป็นผู้มีความสามารถสูงคนหนึ่ง และก็มีชีวิตค่อนข้างยืนยาวอีกด้วย ผลงานของเขาในแผ่นดินกลับปรากฏเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนับจากนั้นไม่ว่าจะเปิดหาในหนังสือสามก๊กฉบับไหนๆเราก็ไม่พบชื่อของเขาปรากฏอีกเลยถือเป็นยอดคนผู้หนึ่งที่ถูกลืมไปจากหน้าประวัติศาสตร์อย่างน่าเสียดาย ซีซีชื่อหลองเหวียนจื่อเป็นชาวเมืองอิงชวนในมณฑลเหอหนานเล่ากันว่าในวัยหนุ่มนั้นเขาเป็นคนที่ชอบขี่ม้ายิงธนูและใช้ชีวิตเสเพลพอควรจนต่อมาเมื่อได้เห็นกลียุคที่เกิดขึ้นในแผ่นดินจึงเริ่มสนใจศึกษาเรื่องปัญหาบ้านเมือง แต่ก็มีเหตุให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงเมื่อเขาได้ไปฆ่าคนตายเข้าซึ่งคนที่ถูกเขาฆ่านั้นดูเหมือนจะเป็นผู้ทรงอิทธิพลในบ้านเกิดของเขาสาเหตุที่ฆ่านั้นดูเหมือนเป็นเพราะซีซีไม่พอใจที่คนผู้นั้นใช้อำนาจกดขี่ข่มเหงชาวบ้าน ดังนั้นเขาจึงต้องเปลี่ยนชื่อเป็นตันฮกและหนีการตามล่าของทางการและเล่ร่อนไปทั่วช่วงเวลาที่เล่ร่อนไปทั่วแผ่นดินนี้เองที่เขาได้ซึมซับเอาประสบการณ์มากมายไว้และได้ทำให้เห็นความวุ่นวายต่างๆในโลกด้วยเหตุนี้จึงได้ตั้งปณิธานเอาไว้ว่าสักวันตัวเขาจะต้องทำประโยชน์ให้แก่แผ่นดินและช่วยเหลือชาวประชา เขาได้เดินทางไปถึงเกงจิ๋วซึ่งอยู่ทางตอนใต้เป็นเขตอิทธิพลของเล่าเปียวซึ่งเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในยุคนั้นว่าเป็นผู้มีจิตใจอบอ้อมอารีช่วยเหลือผู้ตกทุกข์เนื่องจากแผ่นดินในภาคกลางและภาคเหนือ กำลังตกอยู่ในไฟสงครามทั้งจากสมัยของตั๋งโต๊ะจนมาถึงโจโฉและอ้วนเสี้ยวทำให้เหล่าบัณฑิตผู้ทรงภูมิปัญญาที่เบื่อหน่ายสงครามหลายคนอพยพลงมาอยู่ทางตอนใต้และมีจำนวนมากที่มาขอพึ่งเล่าเปียวอยู่ที่เกงจิ๋ว ซีซีหรือที่เปลี่ยนชื่อเป็นตันฮกแล้วนั้นก็เป็นผู้หนึ่งที่มาขอพึ่งพาอยู่ภายในเกงจิ๋วของเล่าเปียวและได้มีโอกาสคบหาสมาคมกับนักปราชญ์ผู้รู้หลายคนซึ่งได้ช่วยทำให้เขาสนใจศึกษาเกี่ยวกับการเมืองการปกครองและช่วงนี้เองเขาได้มีโอกาสรู้จักชายหนุ่มชาวนาผู้หนึ่งซึ่งมีความปราดเปรื่องไม่แพ้เหล่านักปราชญ์ทั้งหลายที่ชื่อว่าจูกัดเหลียงหรือที่รู้จักกันในภายหลังว่าขงเบ้ง นอกจากขงเบ้งแล้วเขายังมีโอกาสคบหากับนักปราชญ์หลายคนไม่ว่าจะเป็นบังทองสุมาเต็กโชและคนดังอีกหลายต่อหลายคนที่หนีภัยสงครามมาจากภาคกลาง และจากการได้พบกับคนเหล่านั้นได้ช่วยให้เขามีความรอบรู้อันจะช่วยให้เขาได้เป็นกุนซือผู้เก่งกาจในวันหน้าซีซีได้ศึกษาหาความรู้จากตำราต่างๆและอาศัยประสบการณ์ที่เขาได้ท่องเที่ยวไปทั่วจนทำให้เขากลายเป็นกุนซือที่มีลักษณะแตกต่างไปจากกุนซือในยุคสมัยเดียวกันอีกหลายคนนั่นคือเขายังมีความสามารถในเชิงบู๊ด้วยเขาไม่เพียงจะมีความปราดเปรื่องในเรื่องยุทธเท่านั้นความกล้าในการพุ่งเข้าสู่สนามรบเขาเองก็มีเช่นกันแต่น่าเสียดายที่เขายังขาดความสามารถในการมองทะลุถึงเล่ห์กลทางการเมืองอันทำให้เขาหมดโอกาสสร้างชื่อในวันข้างหน้าเมื่อได้ศึกษาหาความรู้ในหมู่นักปราชญ์ที่เกงจิ๋วระยะหนึ่งแล้วเขาก็คิดว่าการที่จะใช้ความสามารถของตนให้เกิดประโยชน์จำเป็นต้องมีเจ้านายที่พร้อมจะเปิดโอกาสให้เขา ซีซีตั้งเป้าไว้ว่าหากเขาจะมีเจ้านายคนคนนั้นต้องเป็นผู้ที่มีคุณธรรมจะช่วยเหลือชาวประชาอย่างแท้จริง เวลานั้นผู้มีอำนาจสูงสุดในแผ่นดินก็คือโจโฉและก็เป็นโจโฉนี่เองที่เป็นผู้ใกล้เคียงต่อการปิดฉากยุคสงครามนี้มากที่สุดแต่ซีซีก็ไม่เลือกที่จะไปอยู่กับโจโฉ เหตุเพราะเขามองโจโฉแม้จะเป็นผู้ปกครองที่เก่งกาจเข้มงวดทำให้เขตปกครองสงบร่มเย็นได้แต่โจโฉก็เข่นฆ่าผู้ต่อต้านอย่างไม่ปราณีและจากการสั่งฆ่าล้างชาวเมืองซีจิ๋วของโจโฉเมื่อครั้งที่ต้องการแก้แค้นให้พ่อนั้นเป็นที่ประณามของเหล่าผู้คนจำนวนมากเพราะความโหดเหี้ยมของโจโฉนั้นมันผิดกับหลักการของลัทธิกงจื้อที่เหล่าบัณฑิตทั่วแผ่นดินเทิดทูน ที่สำคัญเลยแม้โจโฉจะเป็นมหาอุปราชแห่งแผ่นดินฮั่นแต่เขากุมอำนาจเบ็ดเสร็จไม่ให้องค์ฮ่องเต้ได้มีโอกาสบริหารบ้านเมืองคนส่วนใหญ่จึงมองว่าโจโฉคิดจะขึ้นมาแทนที่ฮ่องเต้แห่งราชวงศ์ฮั่นซีซีเองก็เป็นผู้หนึ่งที่ต่อต้านความโหดเหี้ยมและการกระทำของโจโฉเขาจึงไม่คิดจะไปอยู่ด้วยและมุ่งแสวงหาเจ้านายผู้มีลักษณะตรงข้ามกับโจโฉ นั่นคือเป็นผู้ที่ได้รับการยอมรับว่ามีคุณธรรมเป็นที่นิยมของปวงประชาและมุ่งที่จะฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่นในยามนั้นเจ้านายผู้มีลักษณะและคุณสมบัติแบบที่ซีซีต้องการในแผ่นดินแทบจะไม่เหลือแล้วแต่สุดท้ายก็ยังมีอีกผู้หนึ่งที่ตรงตามที่ซีซีต้องการ นั่นคือเล่าปีหรือที่ใครๆรู้จักในฐานะพระเจ้าอาการพบกันครั้งแรกระหว่างซีซีและเล่าปีค่อนข้างน่าสนใจโดยเรื่องมีอยู่ว่าเมื่อครั้งที่เล่าปีได้หนีภัยจากการตามล่าของชัวมอ ซึ่งคิดจะเอาชีวิตของตนโดยขี่ม้าหนีมาเพียงลำพัง ระหว่างทางที่หนีมาได้นั้นเขาได้พบกับชายคนหนึ่งโดยบังเอิญชายคนนั้นมีบุคลิกภาพที่สง่างามท่าทางสุภาพเรียบร้อยจนสะดุดความสนใจของเล่าปีก่อนหน้านั้นเล่าปีได้มีโอกาสพบกับสุมาเต็กโชซึ่งเป็นนักปราชญ์ ที่มีฉายาว่าซินแสกระจกเงาเพราะมีความสามารถในการมองผู้อื่นได้ทะลุปรุโปร่งเขาได้แนะนำต่อเล่าปีว่าหากอยากที่จะผงาดขึ้นมาเป็นใหญ่ในแผ่นดินจำเป็นต้องหานักปราชญ์ผู้มีความสามารถมาคอยช่วยเหลือและได้เสนอชื่อของคนสองคนไปนั่นก็คือขงเบ้งและบางทองผู้มีฉายาว่าฮกหลงและฮองซู หลังจากได้คำชี้แนะเช่นนั้นเล่าปีก็ได้เอาแต่นึกถึงชื่อของฮกหลงและฮองซูอยู่ตลอดพอได้มาพบกับบุรุษที่มีท่วงท่าสง่างามและดูเปี่ยมด้วยปัญญาจึงสำคัญผิดว่าเป็นฮกหลงและฮองซูจึงได้รีบเข้าไปสอบถามชายผู้นั้นตอบตนว่าไม่ใช่แต่มีชื่อว่าตันฮกและเมื่อได้เจรจากันอยู่พักใหญ่เล่าปีจึงได้พบว่าคนผู้นี้เป็นผู้ที่มีสติปัญญาอันปราดเปรื่องมากคนหนึ่งก่อนจะลาจากนั้นตันฮกได้มองดูม้าที่เล่าปีขี่มาซึ่งม้าตัวนี้เป็นม้าสีขาวที่มีชื่อว่าเต็กเหลาตันฮกได้บอกต่อเล่าปีว่าม้าตัวนี้เป็นม้าที่ลักษณะไม่ดีและจะนำโชคร้ายมาให้แก่ผู้ที่ขี่มันดังนั้นเล่าปีจึงควรจะละม้าตัวนี้ไปเสียโดยวิธีที่ดีคือยกม้าตัวนี้ให้กับคนที่เป็นศัตรูหรือคนที่เล่าปีต้องการจะเอาชีวิตก็จะเป็นการขจัดปัญหาได้ไม่ยากเล่าปีได้ฟังเช่นนั้นก็ปฏิเสธและบอกว่านั่นเป็นสิ่งที่ขัดต่อคุณธรรมและคิดจะควบม้าจากไป ตันฮกหรือซีซีได้ฟังคำตอบเช่นนั้นจึงพบว่านี่แหละคือเจ้านายที่เขาเฝ้ารอมานานและเรียกให้เล่าปี่หยุดไว้จากนั้นจึงบอกว่าที่เขาถามแบบนั้นก็เพราะต้องการทดสอบเล่าปี่ว่าจะมีคุณธรรมในใจสักแค่ไหนบัดนี้เขารู้แล้วดังนั้นจึงขอมาอยู่รับใช้เล่าปี่นับจากนี้ไป นับแต่นั้นมาเล่าปี่ก็ได้ตันฮกมาอยู่ด้วยและตันฮกก็ได้มารับตำแหน่งสำคัญที่เล่าปี่ยังขาดคนที่จะทำหน้าที่ตรงนั้นอยู่นั่นก็คือกุนซือ ตันฮกได้เข้ามาช่วยฝึกทหารและได้แสดงความสามารถในการวางกลยุทธ์จนเป็นที่ยอมรับจากเล่าปี่และเหล่าขุนศึกอย่างกวนอูเตียวหุยและจูล่งจากนั้นไม่นานโจโฉซึ่งเพิ่งจะปราบภาคเหนือและภาคกลางจนสงบราบคาบแล้วก็คิดจะยกกำลังลงใต้เพื่อปราบเล่าเปียวโดยส่งโจหยินมาเป็นแม่ทัพใหญ่และนำกองกำลังทัพมาหลายหมื่นคน เวลานั้นเล่าปี่ได้มาขอพึ่งพาเล่าเปียวและเล่าเปียวก็ได้มอบหมายให้เล่าปี่เป็นเจ้าเมืองซินเอียเพื่อเป็นด่านหน้าสำหรับคอยรับศึกโจโฉดังนั้นหน้าที่ในการรับศึกโจหยินจึงตกเป็นของเล่าปี่แม้เล่าปี่จะได้รับหน้าที่จากเล่าเปียวให้รักษาเมืองซินเอียแต่ก็มีกำลังทหารเพียงไม่กี่พันคนเท่านั้นซึ่งแทบจะไม่มีทางต้านโจหยินซึ่งเป็นแม่ทัพชื่อดังและนำทหารมาหลายหมื่นได้เลยและนี่ก็กลายเป็นโอกาสให้ซีซีได้สร้างชื่อในการวางกลศึกจนเลื่องลือไปทั่วแผ่นดินแต่ก็เป็นครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายด้วย นั่นคือซีซีมองว่าโจหยินนั้นเป็นแม่ทัพที่ถนัดการใช้กลศึกและค่ายกลโดยเฉพาะค่ายกลที่โจหยินคิดค้นขึ้นมานั่นก็คือค่าย8ประตูลั่นดานเขาจึงได้เตรียมแผนการสำหรับการทลายค่ายกลของโจหยินในค่ายกลของโจหยินนั้นแม้จะมีความยอดเยี่ยมด้วยการใช้ทหารสลับเปลี่ยนหมุนเวียนในค่ายกลเพื่อจัดการศัตรูให้อยู่ภายในค่าย แต่ในค่ายกลนั้นมันก็ยังมีช่องว่างอยู่ซึ่งซีซีก็ได้มองช่องว่างจุดนั้นออกจึงวางแผนให้จูล่งที่รับหน้าที่เป็นทัพหน้าเข้าประจันกับโจหยินนั้นทะลวงตีทหารของโจหยินตรงจุดนั้นจนทหารหลายหมื่นคนของโจหยินแตกกระเจิงจนเสียรูปขบวน จากนั้นจึงให้กวนอูและตัวหุยเข้าตีซ้ำและไม่ช้าทหารหลายหมื่นของโจหยินก็ต้องแตกพ่ายกลับไป จากผลการรบในครั้งนี้ได้สร้างชื่อซีซีให้ดังไปทั่วและเมื่อโจโฉได้ทราบเรื่องเข้าจึงคิดที่จะดึงเอาตัวซีซีออกมาจากเล่าปี่เพื่อตัดกำลัง และเพราะชื่นชอบในความสามารถของซีซีด้วย ที่ปรึกษาของโจโฉได้แนะนำว่าซีซีนั้นเป็นผู้ที่ยึดมั่นในคุณธรรมและขึ้นชื่อว่าเป็นลูกกตัญญูหากว่าจับเอาตัวแม่ของซีซีมาและหลอกให้นางเขียนจดหมายไปหาซีซีแล้วก็น่าที่จะดึงตัวซีซีมาอยู่ได้ไม่ยาก โจโฉทำตามนั้นโดยการจับแม่ของซีซีมาและให้การกินอยู่อย่างดีด้วยหวังจะให้เกลี้ยกล่อมลูกชายแต่นางไม่ยอมโดยบอกว่าที่ลูกชายนางไปรับใช้เล่าปี่ซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์ผู้มีชื่อเสียงในด้านความมีคุณธรรมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วและด่าโจโฉซะเสียหายแต่ในที่สุดโจโฉก็สามารถหาทางหลอกล่อให้นางเขียนจดหมายถึงลูกชายได้และได้ส่งจดหมายฉบับนั้นไปให้ซีซีที่เมืองซินเอียซีซีเมื่อได้รับจดหมายและรู้ว่าแม่ของตนถูกโจโฉจับไปก็ร้อนใจมากและหลังจากได้ปรึกษากันเล่าปี่แล้วตัวเขาจึงตัดสินใจขอลาจากเล่าปี่เพื่อทดแทนพระคุณมารดาเล่าปี่ในตอนนั้นไม่ต้องการให้ซีซีไปเลยและก็ไม่มีทางเลือกอื่นต้องยอมให้ซีซีได้กลับไปเพราะไม่เช่นนั้นแม่ของเขาอาจตายได้ เล่าปี่นั้นไม่ต้องการให้ซีซีไปเลยแต่ก็ไม่มีทางเลือกอื่นต้องยอมให้ซีซีได้กลับไปเพราะไม่เช่นนั้นแม่ของเขาอาจตายได้ ในฉบับนิยายนั้นเล่าว่าก่อนซีซีจะจากไปนั้นเล่าปี่ได้ร้องไห้อาลัยอาวรณ์ในตัวซีซีมากเล่าปี่มาส่งซีซีที่หน้าเมืองจนถึงกระทั่งซีซีควบม้าจากไปแล้วก็ยังวิ่งตามไปอีกเพื่อที่จะได้เห็นภาพร่างของซีซีให้นานที่สุดและในที่สุดซีซีก็ได้ควบม้ากลับมาจนเล่าปี่นึกว่าซีซีจะกลับมาอยู่ด้วยแต่ซีซีบอกว่าที่เขาควบม้ากลับมานั่นเป็นเพื่อที่จะให้คำแนะนำแก่เล่าปี่เป็นครั้งสุดท้ายโดยการบอกต่อเล่าปี่ว่ายังมีนักปราชญ์ผู้มีความสามารถมากกว่าตัวเขาอยู่อีกหากเล่าปี่ได้คนผู้นี้ไปการใหญ่ต้องสำเร็จแน่ซึ่งคนผู้นี้มีชื่อว่าจูกัดเหลียงขงเบ้งซึ่งได้ฉายาว่าฮกหลง ในที่สุดซีซีก็ได้ลาจากเล่าปี่ไปหาโจโฉเพื่อรักษาชีวิตมารดาไว้แต่เมื่อมาถึงนครฮูโตของโจโฉและได้พบกับมารดาแล้วกลับถูกมารดาด่าว่าอย่างเสียหายเพราะซีซีได้ตกหลุมพรางของโจโฉเสียแล้ว มารดาของซีซีด่าว่าอย่างรุนแรงว่าเสียทีที่เรียนรู้และท่องโลกมามากกลับมองไม่ออกว่านี่เป็นอุบายที่ใช้เพื่อดึงตัวซีซีมาอยู่กับโจโฉด้วย และเมื่อมาช่วยโจรกบฏแบบโจโฉเช่นนี้แล้วตัวมารดาจะมีหน้าอยู่สู้ผู้คนได้อย่างไรแล้วคืนนั้นนางก็ผูกคอตัวเองตายซีซีเศร้าใจอย่างหนักที่ตนเป็นต้นเหตุทำให้มารดาต้องตายแต่ก็ทำอะไรไม่ได้อีกแล้วได้แต่ทำงานเป็นขุนนางคนหนึ่งของโจโฉแต่เขาได้สาบานเอาไว้ว่าจะไม่ขอเสนอแผนให้กับโจโฉแม้แต่แผนเดียวและก็เป็นเช่นนั้นจริงๆซีซีไม่เคยเสนอแผนให้โจโฉแม้แต่แผนเดียว อันทำให้บทบาทของเขาหายไปจากหนังสือสามก๊กมีมาปรากฏอีกครั้งก็ตอนที่โจโฉจะหาทูตไปเกลี้ยกล่อมให้เล่าปี่ยอมแพ้ตอนนั้นเองที่โจโฉได้ส่งซีซีไป แต่ซีซีไม่เพียงแต่จะไม่เกลี้ยกล่อม ยังแอบบอกเล่าปี่ให้ทราบว่าโจโฉคิดจะนำทหารหลายแสนคนบุกลงใต้ในไม่ช้าทำให้ทางเล่าปี่ไหวตัวก่อนและเตรียมการหนีได้นั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่ซีซีได้มีบทบาทในสามก๊กเขาถูกกลืนหายไปในประวัติศาสตร์สามก๊กอย่างช่วยไม่ได้ทั้งที่มีความสามารถในการวางแผนการศึกไม่เป็นรองผู้ใดแต่เพราะความกตัญญูและคุณธรรมที่ยึดมั่นไว้ในใจทำให้หมดโอกาสในการสร้างชื่อให้ลือกระฉ่อนอีกเขาจึงเป็นผู้ที่ได้รับการยกย่องด้านคุณธรรมอย่างสูง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ